แกนนำพรรคประชาชนนำโดยนายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิแถลงโต้ตอบทุกประเด็นที่สสกิจชีวธรรมานนท์ค่ะอ้างว่าเป็นเหตุปัญหาการทำงานกับพรรคประชาชนและก็ขอยุติบทบาทกับพรรคโดยชี้ว่าการแถลงดังกล่าวนั้นส่วนใหญ่เป็นความไม่พอใจส่วนตัวไม่ใช่เรื่องปัญหาอุปสรรคการทำงานรับใช้ประชาชนตามที่กล่าวอ้างค่ะและอ้างอิงมติของที่ประชุมกรรมการบริหารและสสพรรคประชาชนนะคะว่ามีมาตรการขั้นเด็ดขาดต่อบุคคลที่ทรยศต่อเสียงของประชาชนยืนยันค่ะจะไม่มีการขับออกจากพรรคตามข้อเรียกร้องแต่ว่าจะใช้มาตรการดองงูเห่าทางการเมืองและตัดสิทธิ์พึงมีของสสนับจากนี้ค่ะพร้อมกันนี้ก็จะนำหนังสือของสสกฤษค่ะส่งให้หน่วยงานตีความว่าเป็นการลาออกจากสมาชิกพรรคหรือไม่ซึ่งหากเป็นการลาออกจากสมาชิกพรรคก็จะส่งผลให้พ้นจากสมาชิกภาพสสด้วยแต่ยอมรับนะคะว่าอาจจะใช้ระยะเวลาในกระบวนการนี้ค่ะ ขณะที่ในช่วงเช้าค่ะสสกฤษก็แถลงเรื่องของเหตุผลยุติบทบาทการทำงานกับพรรคประชาชนโดยอ้างว่าแนวทางการทำงานต่างกันและพาดพิงไปยังเป้าหมายการทำงานของพรรคประชาชนค่ะว่าเป็นการเน้นสร้างพรรคไม่ได้เน้นสร้างคนสร้างกระแสความนิยมเป็นหลักโดยไม่ได้มุ่งเน้นผลประโยชน์ของประชาชนและทำให้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ได้และก็ยังอ้างอิงค่ะว่าเพื่อนสสในพรรคไม่ให้เกียรติไม่ให้เคารพพูดจาลับหลังเกี่ยวกับสถานะทางเพศและก็ปล่อยข่าวเรื่องการเป็นงูเห่าทุกครั้งที่พรรคมีการเปลี่ยนแปลงจึงขอยุติบทบาทค่ะและเรียกร้องให้พรรคนั้นขับออกเพื่อไปเข้าสังกัดพรรคกล้าธรรมโดยให้เหตุผลว่าก่อนหน้านี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคก็ให้ความช่วยเหลือเรื่องของการแก้ไขปัญหาของประชาชนในพื้นที่ถึง2ครั้งจึงเป็นเหตุตัดสินใจไปร่วมงานด้วยแต่ว่าปฏิเสธที่จะให้ความเห็นถึงกระแสข่าวว่าถูกซื้อตัวค่ะด้วยมูลค่า55ล้านบาทและตลอดการแถลงข่าวของสสกฤษนั้นก็มีความวุ่นวายไม่น้อยเพราะว่ามีด้อมส้มหรือว่าแฟนคลับพรรคประชาชนมาแสดงออกถึงการต่อต้านคัดค้านใช้ถ้อยคำเสียดสีพร้อมเรียกร้องให้สสกฤษนั้นลาออกเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่ด้วยค่ะ
แต่กฤษ ได้รับการตอบรับจากท่านธรรมนัส ในการ ช่วย ที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด นะคะสองครั้ง นะคะซึ่งพี่น้องประชาชน ที่บางพระที่ชลบุรี มองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญ ในการเปิดอ่างเก็บน้ำเป็นเรื่องสำคัญมากในการสัญจรไปมาระหว่างพี่น้องสองฝั่ง นะคะ นี่การที่เราจะเลือกพรรคไหนเราต้องเลือกพรรคที่เขา สนับสนุนให้เราแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริง
นะครับไม่ว่าหนังสือจะเขียนมาอย่างไรเรายึดที่เจตนารมณ์ของผู้ยื่นหนังสือเป็นตัวตั้ง นะเพราะนั้นมาตรการแรกที่ทางพวกเราจะดำเนินการนะก็คือการยื่นขอตีความไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ตีความกลับมาว่า หนังสือที่คุณกฤษได้ยื่นต่อกรรมการบริหารพรรคนั้นถือเป็นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคหรือไม่ นะครับในกรณีต่อไปนะครับซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลาในการดำเนินการ นานระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องรอหน่วยงานตอบ คำชี้แจงกลับมานะครับ ถึงแม้ว่าช่องทางทุกช่องทางทางกฎหมายที่เรายื่นขอตีความไปเนี่ยทางหน่วยงานจะตอบกลับมาสมมุตินะครับว่าตอบกลับมาว่าไม่ได้เป็นการลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนะครับทาง ที่ประชุมสสนะครับรวมถึงผู้บริหารของพรรคนะครับก็มีมาตรการนะครับที่จะลงโทษให้เขาไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการในการที่จะย้ายไปยังพรรคกล้าธรรมนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาจริงๆนะครับก็ยืนยันว่าจะไม่ขับเขาออกแต่จะใช้มาตรการในการดองงูเห่ารวมถึงการนำเข้า นะครับ กรรมการวินัยของพรรคเพื่อตัดสิทธิ์พึงมีทุกอย่างในสถานะสมาชิกพรรคที่เขามี
นายณัฐพงษ์ยังชี้เห็นถึงบริบททางการเมืองค่ะว่าขณะนี้มีพรรคการเมืองบางพรรคพยายามดึงดูดสสเข้าไปให้ได้มากที่สุดเพื่อใช้เป็นการเจรจาต่อรองเก้าอี้คณะรัฐมนตรีหรือไม่ด้วยมีกระแสข่าวเรื่องการปรับครม.เร็วๆนี้และก็มั่นใจค่ะว่าหลังจากนี้จะไม่มีสสในพรรคประชาชนที่เหลืออยู่ย้ายไปอยู่ฝั่งรัฐบาลแน่นอนค่ะ สำหรับประเด็นทางการเมืองในวันพรุ่งนี้ที่รัฐสภานะคะก็มีการประชุมกรรมาธิการค่ะเรื่องของภาษีธรรมรวมถึงเรื่องกรณีตึกสตง.ถล่มและวันพรุ่งนี้ยังมีการประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องคำร้องเกี่ยวกับการเมืองด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณยานีค่ะ